ปฏิกิริยาในกระบวนการแห่งการสร้างสรรค์ชีวิต แท้จริงแล้วสรรพสิ่งทั้งมวลและทุกๆชีวิตล้วนเกิดขึ้นโดยใช้พื้นฐานจากปฏิกิริยาของลักษณะพิเศษที่เป็นคู่ทั้งสิ้น ปฏิกิริยาต่างๆจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อจะต้องมีสิ่งสองสิ่งที่ทำปฏิกิริยาต่อกันเสมอพื้นฐานก็คือขั้วบวกกับขั้วลบ และในสิ่งมีชีวิตก็คือเพศผู้กับเพศเมีย ซึ่งในมนุษย์เราก็คือชายกับหญิงนั่นเอง ตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดก็คือชีวิตของเราทุกคนล้วนเกิดขึ้นมาจากกระบวนการของการปฏิสนธิของลักษณะพิเศษที่เป็นคู่อย่างสมบูรณ์ เหตุผลนี้เที่ยงตรงเสมอ ตัวอย่างง่ายๆ จากภาพสีภาพของสิ่งสร้างสรรค์ต่างๆที่แสดงถึงการสร้างสรรค์ขึ้นจากลักษณะพิเศษที่เป็นคู่ซึ่งมีองค์ประกอบดังนี้ ภาพที่หนึ่งโลกสองโลกมีสัญลักษณ์ลูกศรสองอันสวนทางกัน ภาพที่สองอะตอมสองอะตอมมีสัญลักษณ์ลูกศรสองอันสวนทางกัน ภาพที่สามชายกับหญิงมีสัญลักษณ์ลูกศรสองอันสวนทางกัน และภาพที่สี่แมวตัวผู้กับแมวตัวเมียมีสัญลักษณ์ลูกศรสองอันสวนทางกัน สิ่งเหล่านี้แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่าทุกสิ่งเกิดขึ้นดำรงอยู่และทวีคูณจากลักษณะพิเศษที่เป็นคู่ทั้งสิ้น เรื่องราวทั้งหมดในกระบวนการแห่งการสร้างสรรค์ทั่วทั้งเอกภพนี้ล้วนเริ่มจากปฏิกิริยาของลักษณะพิเศษที่เป็นคู่ทั้งสิ้นหมายความว่าทุกสิ่งในเอกภพนี้เกิดจากปฏิกิริยาของลักษณะพิเศษที่เป็นคู่อย่างสมบูรณ์ ทั้งหมดนี้คือมูลฐานแห่งชีวิตซึ่งหมายความว่าทุกสิ่งก็คือสิ่งมีชีวิตนั่นเองสรุปง่ายๆก็คือเอกภพนี้คือสิ่งมีชีวิตที่ยิ่งใหญ่ที่สุด แม้ว่ามนุษย์จะไม่รู้ความจริงทั้งหมดเกี่ยวกับประเด็นเหล่านี้ก็ตามแต่การที่ได้เข้าใจหลักการเบื้องต้นแล้วนั้นเราทุกคนก็จะสามารถปักหมุดชีวิตนี้ได้อย่างถูกต้องแม่นยำคือทุกคนจะไม่หลงทางอีกแล้วนั่นเอง ถ้าหากคุณจำอะไรไม่ได้ก็ให้หันกลับมามองภาพมูลฐานแห่งชีวิตที่สรุปเรื่องราวความเป็นมาของทุกสิ่งในกระบวนการแห่งการสร้างสรรค์ชีวิตของเราทุกคนซึ่งมันเหมือนกันทุกประการ ดังนั้นภาพมูลฐานแห่งชีวิตนี้จึงเป็นเข็มทิศนำทางชีวิตที่แม่นยำที่สุดในเวลานี้ซึ่งสามารถจะเข้าใจชีวิตของตัวเองได้ภายในหนึ่งนาทีเท่านั้น ความเห็นของคุณมีค่าเสมอช่วยกันกรอกแบบฟอร์มจากลิงก์ด้านล่างนะครับ ภาพมูลฐานแห่งชีวิตคือยาวิเศษเพื่อยุติความขัดแย้งในมวลมนุษยชาติ